สวัสดีค่ะ นี่คือแบบประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของเด็กและเยาวชนไทย สำหรับผู้ปกครองของนักศึกษาอุดมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ของโครงการวิจัยประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์ของเด็กและเยาวชนไทย เมื่ออ่านคำชี้แจงครบถ้วนแล้ว ให้กดตกลงค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลนักศึกษาที่ประเมิน ผู้ปกครองกรอกข้อมูลบุตรหลานของท่านให้ครบถ้วนทุกข้อค่ะ ส่วนที่ สอง ข้อมูลพื้นฐานผู้ตอบและครอบครัว ผู้ปกครองกรอกข้อมูลพื้นฐานครอบครัวของท่านให้ครบถ้วนทุกข้อค่ะ ส่วนที่ สาม พฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของบุตรหลานในความดูแลของท่าน บุตรหลานในความดูแลของท่านเคยแสดงพฤติกรรมต่อไปนี้บ่อยครั้งเพียงใด ให้ตอบคำถามทีละข้อค่ะ ส่วนที่ สี่ การนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาไปใช้ ผู้ปกครองตอบคำถามการรับรู้เกี่ยวกับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาให้ครบถ้วนทุกข้อค่ะ เมื่อผู้ปกครองได้กรอกข้อมูลและตอบแบบประเมินผู้ปกครองครบถ้วนแล้ว ให้กดปุ่มส่งแบบสอบถาม และกดปุ่มยืนยันส่งแบบสอบถามอีกครั้ง จากนั้นข้อมูลจะปรากฏคำว่า บันทึกแล้ว เป็นการเสร็จสิ้นการทำแบบสอบถามค่ะ